ตอนที่สามวันที่เราต่างเงียบใส่กัน ความเงียบที่ไม่เคยมีมาก่อน บ้านของเราเคยเต็มไปด้วยเสียงพูดคุย ในวันแรกๆของชีวิตคู่ฉันกับวินเป็นคู่ที่ชอบคุยกันแทบทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องงานไปจนถึงเรื่องไร้สาระที่ไม่สำคัญอะไรเลยเราหัวเราะกันง่ายๆกับมุกตลกที่ไม่มีสาระเราทะเลาะกันเรื่องเล็กๆแล้วคืนดีกันภายในชั่วโมงเดียว แต่วันนี้มันเงียบ เงียบจนฉันเริ่มไม่แน่ใจว่านี่เป็นเรื่องปกติหรือมันคือสัญญาณอะไรบางอย่างที่ฉันควรใส่ใจ บทสนทนาที่หายไป ช่วงนี้วินกลับบ้านดึกบ่อยขึ้นฉันไม่ได้ถามว่าทำไมเขาเองก็ไม่ได้บอก เมื่อก่อนเขาจะส่งข้อความมาหาฉันบอกว่าวันนี้มีประชุมต่ออาจกลับช้านะ แต่ช่วงหลังๆมานี้ไม่มีแม้แต่ข้อความ ฉันก็แค่คิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังนั่งกินข้าวเย็นคนเดียวฉันก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง หรือว่าเขาเหนื่อยจนไม่มีแรงจะพูด หรือว่าเขามีเรื่องที่ไม่อยากให้ฉันรู้ หรือว่าเรากำลังห่างกันโดยที่ฉันไม่รู้ตัว ฉันไม่ได้รู้สึกโกรธแต่รู้สึกว่างเปล่า บทสนทนาที่ไม่เกิดขึ้น คืนหนึ่งวินกลับบ้านมาตอนเกือบห้าทุ่ม ฉันนั่งดูโทรทัศน์อยู่แต่ไม่ได้สนใจอะไรเป็นพิเศษ อ้าวยังไม่นอนเหรอ เขาถามเสียงเบา ฉันเหลือบตามองเขา อืม แล้วก็เงียบกันไป เขาถอดเสื้อสูทแขวนไว้แล้วเดินเข้าครัวฉันได้ยินเสียงเปิดตู้เย็น กินข้าวเย็นหรือยัง เขาถาม กินแล้ว ฉันตอบ แล้วทุกอย่างก็กลับไปเงียบอีกครั้ง ฉันไม่ได้ถามว่าเขากินอะไรมาหรือยัง เขาเองก็ไม่ได้ถามว่าฉันเป็นยังไง มันเป็นแค่การสนทนาสั้นๆที่เกิดขึ้นเพียงเพราะเราต้องพูดกัน แต่ไม่มีความรู้สึกอยู่ในนั้นเลย มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ความอึดอัดที่ไม่สามารถพูดออกไปได้ วันถัดมาฉันตื่นเช้าเหมือนทุกวันชงกาแฟให้วินเหมือนที่เคยทำมา ยี่สิบ ปี วินรับแก้วกาแฟไป ขอบคุณ เขาพูดแค่นั้นแล้วจิบมันเงียบ ฮ่าฮ่า ฉันอยากถามเขาว่าช่วงนี้เป็นอะไรหรือเปล่า ฉันอยากบอกว่าเราห่างกันไปหรือเปล่า ฉันอยากพูดว่าฉันคิดถึงช่วงเวลาที่เราคุยกันมากกว่านี้ แต่ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างติดอยู่ในลำคอ ความเงียบที่กลายเป็นระยะห่าง หลังจากนั้นฉันเริ่มสังเกตว่าเราสองคนทำเหมือนกันทุกวัน เราตื่นเช้าออกจากบ้านกลับมาในตอนค่ำกินข้าวเงียบๆดูโทรทัศน์คนละมุมแล้วก็นอน บางคืนฉันแกล้งทำเป็นหลับก่อนเพราะไม่อยากเผชิญหน้ากับเขา มันไม่ใช่ว่าฉันโกรธเขาแต่มันเป็นเพราะฉันไม่รู้จะพูดอะไร มันแย่กว่าการทะเลาะกันเสียอีก อย่างน้อยตอนที่เราทะเลาะกันเรายังมีเสียง แต่ตอนนี้เราเงียบใส่กัน คำถามที่ฉันไม่กล้าถาม คืนหนึ่งฉันทนไม่ไหวอีกต่อไป ฉันหันไปมองวินที่นั่งอยู่ข้างๆบนโซฟาเขากำลังดูโทรทัศน์แต่ฉันรู้ว่าเขาเองก็คงไม่ได้สนใจจริง ฮ่าฮ่า ฉันตัดสินใจถาม เราห่างกันไปหรือเปล่า วินหันมามองฉันดวงตาของเขาฉายแววแปลกใจเล็กน้อย ทำไมถึงถามแบบนั้น ฉันเม้มปากก่อนจะตอบฉันแค่รู้สึกว่าเราคุยกันน้อยลง วินเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาเบา ฮ่าฮ่า ผมก็รู้สึกเหมือนกัน ประโยคนั้นทำให้หัวใจฉันกระตุก มันแปลว่าอะไรกัน มันแปลว่าเขาก็รู้ตัวเหมือนกันใช่ไหม แต่เขาลังเลก่อนจะพูดต่อบางครั้งผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เมื่อเราเลิกพยายามที่จะเข้าใจกัน ฉันเข้าใจทันทีว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราไม่มีเรื่องให้คุยกัน แต่มันคือเราเลิกพยายามที่จะคุยกัน เราเริ่มคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะเข้าใจเราอยู่แล้ว เราเริ่มปล่อยให้ความเงียบกลายเป็นสิ่งปกติ เราไม่เคยคิดว่ามันจะทำร้ายความสัมพันธ์ของเรา แต่วันนี้มันเริ่มทำให้ฉันกลัว การเริ่มต้นบทสนทนาใหม่ หลังจากวันนั้นฉันพยายามเริ่มบทสนทนากับวินมากขึ้น ฉันถามเขาว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ฉันพยายามชวนเขาคุยเรื่องที่เขาสนใจ และที่น่าแปลกใจคือวินก็ตอบสนอง บางครั้งเขาก็ถามฉันกลับว่าฉันเป็นยังไงบ้าง เราคุยกันมากขึ้นทีละนิด ฮ่าฮ่า มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงในชั่วข้ามคืน แต่มันคือจุดเริ่มต้น ความรักที่ไม่ควรเงียบ ฉันเรียนรู้ว่า ความรักไม่ควรเงียบ บางครั้งเราอาจคิดว่าการอยู่ด้วยกันมานานทำให้เราไม่จำเป็นต้องพูดกันมากเหมือนเดิม แต่ความจริงคือเราต้องพูดกันให้มากขึ้น เราไม่ควรปล่อยให้ความเงียบกลายเป็นกำแพงระหว่างเรา บางครั้งความรักไม่ได้พังเพราะมือที่สามไม่ได้พังเพราะเรื่องใหญ่โต แต่มันพังเพราะเราเลิกพยายามที่จะเข้าใจกัน จุดเริ่มต้นใหม่ของเรา คืนนั้นก่อนนอนฉันตัดสินใจพูดบางอย่างที่ฉันไม่ได้พูดมานาน วิน หืม ขอบคุณนะที่ยังอยู่ตรงนี้ วินหันมามองฉันดวงตาของเขามีแววประหลาดใจ แล้วเขาก็ยิ้ม ขอบคุณเหมือนกัน ฉันยิ้มตอบก่อนจะปิดไฟนอน และคืนนี้ฉันรู้สึกว่าความเงียบของเรามีความหมายมากขึ้น มันไม่ใช่ความเงียบที่ทำให้เราห่างกันอีกต่อไป แต่มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ยี่สิบปีที่เรียนรู้กันความรักไม่ควรเงียบ รอติดตามตอนที่สี่ เมื่อคำว่าไม่เป็นไรแปลว่าฉันเจ็บ